สวัสดีครับ ผมนายวรพล ตรีพานิชครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรภัทร ศิริญาติครับผม
พวกผมเป็นตัวแทนจากกลุ่มหลบดีมีรอดหลบพลาดมีจอดครับ ซึ่งปกตินะครับในห้องเนี่ยพวกผมค่อนข้างที่จะไร้สาระ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ครับคือช่วงสาระมีอยู่จริง ส่วนเนื้อหาที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับ คุณธีรพัฒน์ก็คือความปลอดภัยในโรงหล่อครับผม
ครับ อันดับแรกเลยครับคุณวรพล ต้องปรับ mindset ให้เป็น safety first ก่อน หรือปลอดภัยไว้ก่อน
ปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ยหมายถึงเอาปลอดภัยไว้ทีหลังใช่ไหมครับ
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึงปลอดภัยมันต้องมาก่อนเว้ย
อ๋อโอโอเคครับ ขอโทษครับ เมื่อกี้ผมล้อเล่นเฉยๆครับงั้นเรามาเข้าสาระกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งเนื้อหาสาระที่ผมเตรียมมานะครับ ก็คือการใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล หรือที่เราเรียกว่า พี พี อี ครับ อันดับแรกนะครับ อันดับที่หนึ่ง เราต้องมีหมวกนิรภัยครับ เอาไว้ป้องกันศีรษะจากวัตถุตกหล่น สอง เราต้องมีแว่นตานิรภัยครับ เอาไว้ป้องกันสะเก็ดไฟและไอโลหะ สาม หน้ากากป้องกันฝุ่นและไอโลหะครับ เอาไว้ป้องกันการสูดดมสารเคมีและฝุ่นโลหะครับ สี่ ต้องมีถุงมือกันความร้อนครับ หรือว่าทนความร้อนครับ เอาไว้ป้องกันการสัมผัสโลหะร้อน ห้า เราต้องมีรองเท้านิรภัยครับ ป้องกันเท้าจากของตกหนักใส่ และสารเคมีรั่วไหล หก แล้วก็มีผ้ากันไฟครับ เอาไว้ป้องกันไฟลวกและความร้อนสูงครับ
คุณวรพลครับ คุณรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าความรู้ที่คุณเอามาให้ผมเนี่ยมันเป็นการป้องกันแค่ปลายทางนะครับ
รู้ครับ เอ่อ เดี๋ยวตัดให้ตัดให้ คุณลองอธิบายให้ผมฟังหน่อย
ได้เลยครับ เรื่องแค่นี้ผมอธิบายได้อยู่แล้วครับโดยการป้องกันที่ต้นทางครับหมายถึงการกำจัดอันตรายจากต้นเหตุนะฮะโดยเน้นการปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิต หรือการใช้วัสดุที่ปลอดภัยกว่าเดิมนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงพนักงานที่จะได้รับอันตรายครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเป็นตัวอย่างให้คุณเห็นภาพนะ อย่างเช่นอ่ะเปลี่ยนมาใช้วัสดุที่ปลอดภัยขึ้นนะ การใช้วัสดุที่มีจุดหลอมเหลวต่ำกว่าความร้อนเพื่อให้ได้ใช้ในการหลอมเหลวนะ แล้วการเปลี่ยนสารเคมีอันตราย เช่น สารทำความสะอาดโลหะที่มีสารระเหย เป็นสารที่มีมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สอง การออกแบบโลหะผสมที่ปลอดภัยขึ้นนะครับ ลดการใช้สารเคมี เช่นปรอท ตะกั่ว แคดเมียมครับ
แคดเมียมนี่มันเป็นแมวหรือเปล่าครับ
เอิมผมว่าคุณวรพลจะมั่วแล้วนะ แคดเมียมต้อง ซี ดี สิครับ ไม่ใช่ ซี เอ ที
โอเคครับ รู้เรื่อง
หรือในอนาคตจะใช้หุ่นยนต์แทนคนทำก็ได้นะครับ
มันจะเหมือนกันดั้มหรือเปล่าครับเนี่ย
อืม อันนี้ผมว่าไม่แน่
แต่ก็มีสิทธิ์ใช่ไหมครับ
อันนี้ผมว่าน่าจะมีนะครับ ไอ เจ็ดแปด
โอเคครับ รู้เรื่อง Where where is the where where ครับ ในเมื่อมันมีต้นทางมีปลายทาง Where where is the where where ครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ มีต้นทางแล้ว มีปลายทางแล้ว มันก็ต้องมีกลางทางถูกไหมครับ สำหรับกลางทางนะครับ ก็คือการลดอันตรายครับ หรือว่าการจำกัดการสัมผัสการอันตรายนะครับ ด้วยการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของโรงงาน หรือการปฏิบัติงานครับ ให้การทำงานเนี่ยมีการทำงานที่ปลอดภัยครับผม โดยการป้องกันระยะกลางนะครับ มีอยู่หลักๆอยู่สองวิธีครับ ก็คือ การควบคุมทางวิศวกรรมครับและการควบคุมทางปฏิบัติครับการควบคุมทางวิศวกรรมนะครับคือใช้เครื่องจักรและระบบอัตโนมัติแทนแรงงานในงานที่เสี่ยงครับหรือการระบายอากาศที่ดีขึ้นเพื่อลดฝุ่นและควันโลหะครับส่วนการควบคุมทางปฏิบัตินะครับก็จะมีอยู่หลายอย่างมากเลยครับอย่างเช่นการกำหนดโซนอันตรายกำหนดเวลาการทำงานและพักเบรกที่เหมาะสมเช่นอาจจะต้องพักสักทุกสองชั่วโมงสิบห้านาทีสามสิบนาทีอะไรก็ว่ากันไปครับแล้วก็ฝึกอบรมพนักงานเกี่ยวกับความปลอดภัยว่าอันนี้ควรทำให้ถูกต้องอันนี้ควรทำให้ถูกต้องอย่างเช่นใส่เครื่องแต่งกาย พี พี อี ให้ถูกต้องเรียบร้อยอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ตรวจสอบและบำรุงเครื่องจักรครับหมั่นเช็คทุกวันครับว่าก่อนที่จะทำงานว่าแบบมันมันดีหรือยังมันพร้อมหรือยังได้มาตรฐานหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็วางแผนการป้องกันอุบัติเหตุและอัคคีภัยครับอย่างเช่นแบบติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงในจุดที่เสี่ยงให้พนักงานทำการตรวจเช็คถังดับเพลิงอะไรประมาณนี้ครับหรือว่าทำแผนฉุกเฉินและซ้อมหนีไฟไว้ครับผมคุณมีอะไรจะพูดอีกหรือเปล่าครับคุณธีรพัฒน์
ไม่มีแล้วครับ แล้วคุณวรพลล่ะครับ มีอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีครับสาระที่ผมเตรียมมาหมดแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นพวกผมคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ